ในหัวข้อนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Panel Adjustment นะคะ ซึ่งจะรวมคำสั่งในการปรับแต่งแสงเงาให้กับรูปภาพ โดยจะเลือกจากเมนู Windows แล้วก็เลือก Adjustment หรือถ้าคุณเปิด Panel ต่างๆ ทิ้งค้างไว้อยู่แล้ว ก็จะมี Panel Adjustment ปรากฏอยู่ ก็คลิกเปิดขึ้นมาใช้งานได้ จะมีคำสั่งหลายๆคำสั่งที่รวมอยู่ในนี้ให้ดูรายละเอียดในหนังสือนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราจะใช้คำสั่ง Curve ในการปรับแต่งแสงให้กับภาพ ก็คลิกที่ Curve เขาก็จะเปิดคำสั่ง Curve ขึ้นมา แล้วก็จะมีเส้นที่ใช้ในการปรับแสงให้กับภาพ ก็คลิกลากปรับได้ตามต้องการ นี่คือการใช้งานคำสั่งนี้เสร็จแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณคลิกแล้วไปปรับในส่วนของบริเวณภาพในภาพก็ได้นะคะ โดยคลิกที่รูปมือ ซึ่งเป็นคำสั่งในการ drag บน image ก็คือบนรูปภาพเนี่ย ในจุดที่เราต้องการจะปรับแต่งได้ หากต้องการใช้คำสั่งอื่นก็คลิกที่ลูกศรตรงนี้เพื่อย้อนกลับ จากนั้นก็ไปเลือกคำสั่งใหม่ เช่นจะเลือกคำสั่ง Hue and Saturation ในการปรับความเข้มของสี ก็คลิกลากปรับสี จะเห็นว่าภาพของเราก็จะมีสีเข้มขึ้น จากนั้นก็คลิกปิดนะคะตัว Panel Adjustment ตรงนี้ไป ไปคลิกเปิด Panel Layer ขึ้นมา คุณจะเห็นการทำงานของตัว Layer Adjustment ปรากฏอยู่ อันนี้คือ Layer พิเศษ เป็น Layer ที่ใช้ในการปรับแต่งสี ซึ่งจะแสดงเหมือนการครอบลงไปบนภาพอีกทีหนึ่ง จะไม่มีผลกับภาพต้นฉบับตรงนี้ หากคุณคลิกที่รูปตา ก็จะเป็นการซ่อนคำสั่งหรือยกเลิกคำสั่ง คลิกใหม่ ก็เลือกใช้คำสั่งใหม่ครั้งหนึ่งนะคะ ผลปรากฏก็จะได้ตามที่เลือกจากคำสั่งตรงนี้ หากไม่ต้องการใช้คำสั่งใด ก็จะกด delete ลบ layer ตรงนี้ไป หรือกดปุ่ม delete ที่แป้นคีย์บอร์ด คำสั่งที่เราเลือกตรงนี้ก็จะหายไป หากต้องการปรับแต่งแก้ไขตัว Layer Adjustment ก็ดับเบิลคลิกขึ้นมา ก็จะกลับมาที่คำสั่งนี้ ต้องการเพิ่มคำสั่งใหม่ ก็มาคลิกเลือกคำสั่งที่ต้องการใช้งานอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็คลิกย้อนกลับไปเลือกคำสั่งใหม่หรือซ่อนไป กลับมาที่ Panel Layer ต้องการให้คำสั่งไหนอยู่ก่อนอยู่หลังก็คลิกเลื่อนจัดระดับตัว เลเยอร์ของ adjustment ตรงนี้ได้นะคะ ซึ่งเราจะไปดูรายละเอียดในการปรับแต่งค่าต่างๆ ของตัวคำสั่งตรงนี้ต่อในหัวข้ออื่น มีคำสั่งหนึ่งที่น่าสนใจในการใช้ adjustment ตรงนี้ก็คือ การเลือก clipping ก็คือการให้ครอบเลือกคำสั่งเฉพาะจุดที่เราต้องการได้ ยกตัวอย่างเช่น ภาพนี้จะมี2 layer ถ้าเราใช้คำสั่ง adjustment ในการปรับสีหรือความเข้มของสีนะคะ ของภาพ สังเกตว่าถ้าเราปรับให้ภาพมืดหรือสว่าง ภาพจะมืดกับสว่างไปพร้อมๆกันทั้ง2 layer ที่เรามีอยู่ ตอนนี้คือมี2 layer แต่คุณต้องการให้การปรับนี้มีผลกับ layer ล่าง layer เดียว ก็จะมาที่ Panel Adjustment แล้วก็คลิกที่ปุ่มนี้ นี่คือคำสั่งที่ใช้ในการเลือกใช้ adjustment คลิปเฉพาะ layer ที่อยู่ด้านล่างเท่านั้น ก็คลิกที่ปุ่มนี้ ทีนี้พอเราปรับความเข้มหรือความจางของสีนะคะ หรือความสว่างของสี หรือปรับค่า brightness สังเกตว่าตัวรูปเสื้อจะมีการเปลี่ยนแปลง แต่ตัวรูปคนที่เป็น layer ล่างจะเป็นสีเดิม จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง ถ้าไปดูที่ layer ก็จะเห็นนะคะ มีลูกศรอยู่ ตัวนี้คือลักษณะของ adjustment clip layer ก็คือคำสั่งนี้จะมีผลเฉพาะ layer ที่อยู่ด้านล่างตรงนั้น แต่จะไม่มีผลกับ layer ที่อยู่ล่างสุดตรงนี้นะคะ